ส่องเงินรางวัล โปรจีนอาฒยา หลังคว้าแชมป์กอล์ฟมิซูโฮะอเมริกาโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เดินหน้าทำผลงานดีต่อเนื่องสำหรับโปรจีน อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยที่ผงาดคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ รายการมิซูโฮะอเมริกาโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามาครองได้สำเร็จ โดยก้านเหล็กสาววัย ยี่สิบสอง ปีโชว์วงสวิงก่อนหยิบแชมป์ที่สองของปีมาครองได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากที่ก่อนหน้านี้คว้าแชมป์ยูโรเปียนทัวร์ พี เอส ซาอุดีเลดี้อินเตอร์เนชั่น สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากผลงานการคว้าแชมป์รายการนี้ทำให้เก็บคะแนนสะสมโลกเพิ่มอีก ห้าร้อย แต้ม พร้อมกันนี้ยังได้รับเงินรางวัลแชมป์มาครอง สี่แสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐประมาณ สิบห้า ล้านบาท สำหรับโปรจีน อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยที่ลงแข่งขันเป็นฤดูกาลที่ สี่ โกยเงินรางวัลรวมไปแล้วมากถึง สิบล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเก้า เหรียญสหรัฐประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านบาท จากการเล่นทั้งหมด เจ็ดสิบสอง รายการ